สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตรา Sun Life ศูนย์เลเซอร์วิชั่น แป้งสีฟันซิสเทมมากลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบในช่วงที่สองคุยติดโบ กับอดีตช่างเสริมสวยสู่นักธุรกิจเทรนด์ใหม่ที่ออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดไปชมกันได้เลยครับ
มาเดินทางมาถึงช่วงนี้อย่างที่บอกกันไปนะฮะเดี๋ยวมาพูดคุยกับชีวิตของคุณแพตตี้หน่อยที่ได้ยินว่าโอ้โหก่อนหน้านี้ก็มีจุดเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ครับ เมื่อคือทราบมาว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำที่เป็นธุรกิจที่เป็นเทรนด์เนี่ย
เทรนใหม่
ใช่ทำอะไรครับ
เป็นช่างเสริมสวย
ก่อนหน้านี้ ช่างเสริมสวย
ดูสีผมสิ
อ๋อ
โอ้โห นี่ไงแบมมา
ชอบในเรื่องของความสวยงามอยู่แล้ว
เนอะแล้วตอนนั้นคือเกิดยังไงคะ
ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่าคือตามข้อมูลเลยนะ เห็นบอกว่าเป็นหนี้รัดตัวเลย
ใช่ เป็นหนี้นอกระบบด้วย
มันเกิดจากยังไงบ้างคะพี่
ก็คือเดิมทีก็ทำได้ดีนะ ธุรกิจเสริมสวย
ค่ะ ก็มาได้ดีตลอดเลย
ได้ดีตลอดก็สามารถเลี้ยงคนในครอบครัว
อืม
ค่ะ
ได้ เลี้ยงคุณพ่ออายุ เจ็ดสิบสาม
ค่ะ
เลี้ยงน้าที่พิการ เลี้ยงหลานอีกสองคนที่เป็นลูกชาย
โห
ที่เขาเกิดมาเราเลี้ยงเขาเลยเป็นลูกเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเองครอบครัว แล้วก็สามี
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ประมาณเก้าชีวิต
ค่ะ
เลี้ยงทั้งเก้าชีวิตเลย
เก้าชีวิตมีอาชีพเดียว
ค่ะก็คือร้านเสริมสวยนี้
ครับ เสริมสวย
ร้านเสริมสวย
อ่าฮะ
และเกิดผลกระทบจากอะไรคะพี่
ก็สถานการณ์ที่ทุกคนเจอกันเลย
อืม
อ่า
โควิด
โควิด
ใช่ค่ะ
เป็นพิษ
เป็นพิษเลย ร้านถูกปิด แต่ตอนนั้นเนี่ยเราหาเช้ากินค่ำนะพอเงินไม่พอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนหาเช้ากินค่ำชาวบ้านชาวบ้านอะ
ค่ะ
ไปกู้
พี่โทษนะตอนนั้นหนี้นอกระบบ
อืม
หรือว่าเอาหนี้ทั้งหมดเลยเท่าไหร่คะ
เป็นแสนค่ะ
โหแล้ว
อืม
ใช่
แสนแล้วพอเป็นคำว่าหนี้นอกระบบเมื่อไหร่เนี่ย ดอกเบี้ยมันมาไวมากเลยนะ
มาไว
นรกเลย
โอ้โห
มันไม่ใช่มาไว
โอ้
มันมาทุกวัน
อ่
อืม
เพราะว่าจะต้องจ่ายดอกทุกวัน
า ครับ
ค่ะ
ไม่มีวันไหนไม่เคยจ่าย
ค่ะพี่ทีนี้มันไปถึงจุดที่ถึงกับว่าเกือบโดนยึดรถเลยเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะ
โหเล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่
ก็หาเช้ากินค่ำก็หมด ไม่เคยมีเงินเก็บ
หมดละ อ่า
แล้วก็เป็นหนี้ไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าถ้าวันนี้ไม่จ่ายไม่มีจ่าย พี่แพตตี้ติดมาหลายงวดแล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
เอารถไปจอดได้เลย ก็อุ้ยเครียดเลยตอนนั้น
ครับ
แล้ววันนั้นก็โดนอีกรอบนึง บ้านที่เช่าอยู่ ก็โทรมาบอกว่า ถ้าเดือนนี้ไม่จ่ายค่าเช่าบ้าน หิ้วกระเป๋าออกจากบ้านได้เลย
โอ้โหถึง
อุ้ย
น้องเชียร์แล้วเรา
กับจะไล่เลย
แล้วเราอยู่กันหลายชีวิต
โอ้หลายชีวิตมาก
เออ
ใช่
มีทั้งผู้สูงอายุแล้วก็เด็กด้วย
ใช่
ครับ
แล้วเด็กแล้วคนพิการ
โอ้โห
ครับ
แล้วคนแก่คุณพ่อ
คนพิการด้วย
ครับ
เราก็
ค่ะค่ะ
ร้องไห้เลยวันนั้น
ค่ะ
อ่าฮะ
คือเราโดนหนักแล้วก็เจ้าหนี้อีก
อืม
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วไปออกจากบ้านไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ออกจากบ้านไม่ได้อ่ะ
ทีนี้พี่ มรสุมเนี่ยหนักนะ แต่จุดเปลี่ยนคือยังไงคะ
ใช่
อะไรที่ทำให้ฮึดสู้ขึ้นมาแล้วเปลี่ยนมาเจอในทิศทางที่ดีกว่าได้ยังไงคะ
วันหนึ่งเราไปเจอค่ะมันมี Facebook เด้งขึ้นมาในวันที่เราเครียดๆอ่ะเราก็สไลด์มือถือเล่น
อืม
เฮ้ยเพจนี้เขาบอกว่าเขาสอนออนไลน์
อือฮึ
อืม
ออนไลน์คืออะไร
ค่ะ
อืม
เราเป็นช่างเสริมสวยมาเราไม่รู้จัก
อ่าอ่า
อะฮะ
แต่เราแอบเห็นคนในออนไลน์เนี่ยเขาแพ็คของเขาส่งของเฮ้ยมันต้องได้เงินสิ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยโทรศัพท์ไปหาเลยค่ะ
ค่ะ
เพจนั้นคือเพจอาจารย์สวยอินสปาย
อืม
เป็นอาจารย์ของพี่แพตตี้เลย
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็พี่แพตตี้ก็เลยได้ไปเรียนคอร์สนี้แต่นั่งเรียนอยู่บ้านนะเพราะเนื่องจากว่าโควิดไม่ได้ออกจากบ้านเลย
ค่ะ อ่าฮะ
อะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไง
อ่า
ก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเลย
เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
ครับ
ใช่ค่ะพอเรียนไปก็เริ่มทำตามที่อาจารย์สอนเริ่มขายของเริ่มไลฟ์สดื
ค่ะ อ ม
อืม
เริ่มมีการแพ็คของส่งของ
ค่ะ
ไม่ต้องออกจากบ้านนะ
อืม
ค่ะ
อืม
โทรศัพท์เรียกรถมารับที่บ้าน
เออ
แล้วก็รับเงินโอนอย่างเดียว
พี่แพตตี้ลองสอนวิธีหรือว่าหลักการได้ไหมคะอย่างเช่นสมมุติ
อืม
ได้
เอายกตัวอย่างกับที่เราอยู่ตรงนี้คือแคคตัส
อา
อือฮึ
ถ้าหลักการออนไลน์หรือว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะทำอย่างเงี้ยยังไงได้บ้างคะพี่
ตัวอย่างน้องแคคตัสนะคะถ้าอยากจะขายบนโลกออนไลน์มันต้องมีกิมมิคหน่อยถ้าเป็นพี่แพตตี้จะขายแคคตัสนะ
อ่าฮะ
จะไม่ขายธรรมดาจะต้องมีสำหรับคนเกิดวันจันทร์
อ่
เฮ้ย
วันอังคาร
า นี่ไง
อา
วันพุธ
ค่ะ
อา
แล้วก็ทำสีสันให้ตรงกับสีวันเกิด
ค่ะ
หรืออาจจะไปหา
อา
search ใน Google มาว่าแคคตัสไหนเสริมดวงเสริมบารมีคนเกิดวันไหน
อาความช่องความเชื่อตรงนี้ด้วยเอ่อหรือว่าการแบบ
ใช ค่ะ
customize personalize ยุคนี้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันของเราอะไรอย่างงี้นะ
เป็นเฉพาะบุคคลไป
ถูกต้องเฉพาะ
เออเฉพาะบุคคล
เนาะ
บุคคลค่ะแล้วก็
เออ
อืมๆๆ
สั่งสั่งทำได้
ค่ะ
ครับ
เป็นไม่ไม่ใช่ว่าเป็นโหลโหลอ่ะ
อ่าไม่ได้
อา
คือสั่ง
เหมือนทั่วๆไป
ใช่ค่ะ
อันอันอันนี้แค่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะ
ตัวอย่างตัวอย่าง
พี่
ใช่
ตัวอย่าง
เชียร์ถามสดๆเลยแล้วก็ให้ให้ยกตัวอย่างแต่ว่าไอเดียคร่าวๆประมาณนี้ที่มันจะสามารถทำเป็นธุรกิจได้
เนาะ ใช่ค่ะ เนาะ
ใช
โดยที่ไม่ต้องมีหน้าร้านเป็นหน้าร้านแบบออนไลน์
่
ถ้าอย่างนั้นพี่แพตตี้คะวันนี้อยากให้พี่พี่แพตตี้ให้กำลังใจกับเจ้าของธุรกิจที่กำลังดูหน่อยเพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนกำลังต่อสู้กับปัญหาหรือว่าอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าโอ้ช่วงนี้ยากจังเลยอะไรแบบเนี้ยให้กำลังใจกับพวกเขาเหล่านั้นหน่อยค่ะ
อืม
ได้เลยค่ะใครก็ตามนะคะที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่หรือเป็นพนักงานประจำหรือใครก็ตามแต่
ค่ะ
ที่สู้ชีวิตอยู่นะคะวันนี้อยากจะให้ลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ
อืม
นะคะมันไม่จำเป็นหรอกที่เราจะต้องมีอาชีพเดียว
อืม
หรือทำอะไรเดิมๆในเมื่อโลกมันเปลี่ยนอะ
ค่ะ
ลองดูค่ะนะคะลองทำอะไรใหม่ๆดูเหมือนที่แพตตี้เป็นไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนเลยคำว่าไม่เคยทำก็ไม่ใช่ว่าแปลว่าจะทำไม่ได้
อืม
อืม
นะคะ
เอาล่ะคนที่ฟังถึงตอนนี้เดี๋ยวอยากจะทราบรายละเอียดแล้วว่าคอร์สมันเป็นยังไงจะต้องทำยังไงเรียนต้องติดต่อช่องทางไหนครับเชิญเลยครับ
สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาโลดแล่นในวงการออนไลน์มียอดขายปังๆนะคะวิชาที่เราจะสอนไม่ว่าคุณจะมีสินค้าหรือบริการอะไรก็ตามแต่แน่นอนนะคะเราจะยกสินค้าของคุณขึ้นบนโลกออนไลน์และให้คุณขายได้ โดยที่หนึ่งค่ะสร้างเพจสร้างหน้าร้านนั่นเองนะคะสองค่ะทำโฆษณายังไง
ค่ะ
ให้สินค้าและบริการของคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปถึงกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
ยิงแอดไปแล้วให้คนซื้อเลยไม่ใช่ให้ผีมาทัก
ค่ะ
คนซื้อโอนตังเลยนะคะแล้วก็วิชาที่สามค่ะต้องมีการแต่งรูป แต่งรูปยังไงให้เพิ่มมูลค่าของสินค้าและก็บริการของคุณ
อืม ค่ะ
วิชาต่อมาก็คือช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเวลาเราจะไปขายของเนี่ยบนโลกออนไลน์มันมีหลายช่องทางค่ะก็อาจจะมี ไอ จี
ค่ะ
Instagram เราก็จะสอนเปิดหน้าร้าน ไอ จี ด้วยนะคะและก็อีกหนึ่งวิชาค่ะตอนนี้ฮิตมากๆเลย TikTok ค่ะ
อืม
และก็ต้องเรียนบอกเลยนะคะคุณผู้ชมคะ TikTok เนี่ยเราเชี่ยวชาญมากๆโดยเฉพาะอาจารย์สวยนะคะยิ่งเชี่ยวชาญเรื่อง TikTok เป็น TikToker พี่แพตตี้นะคะไม่มีความรู้เรื่อง TikTok เลยแล้วก็ไปเรียน TikTok กับอาจารย์สวยเชื่อไหมคลิปนั้นน่ะคลิปเดียวขึ้นมาล้านวิวเลย
โอ้โห
โอ้
ใช่ค่ะ
ล้านวิวเออ
ล้านวิวเลยค่ะสำหรับวิชา TikTok เรามีสอนด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
และที่สำคัญเราสอนค่ะในเรื่องเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ว่าขายยังไงให้ปังขายยังไงให้ทะลุยอดที่คุณตั้งใจไว้
ค่ะ
ค่ะทั้งหมดนี้หกวันหกวิชานะคะสามารถ ไลน์ แอดมาได้นะคะที่ แอท เอ เอส เก้าสิบแปด แอท เอ เอส เก้าสิบแปด ค่ะหรือโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์หกสาม สามหกสอง สามหกสามหก
ค่ะ
และที่สำคัญโทรตอนนี้เรามี อีบุ๊กแถมด้วย
อ่า
อีบุ๊กเกี่ยวกับคัมภีร์แม่ค้าออนไลน์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ราคาแค่เก้าสิบแปดบาท
โอ้โห
เก้าสิบแปดบาท
ใช่
ที่พูดมาทั้งหมดคอร์สหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใช่
เก้าสิบแปดบาท
เก้าสิบแปดบาท
จำนวนล่ะคะ
รับนะคะหนึ่งร้อยคนแรกเท่านั้น
โอ้โห อ่ะ ย้ำอีกสักครั้งแล้วกันค่ะ
ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีผลลัพธ์แบบอาจารย์แพตตี้ความลับคือเรียนกับอาจารย์สวย inspire เป็นอาจารย์ท่านเดียวกันกับที่อาจารย์แพตตี้เรียนเลยนะคะโดยที่หนึ่งค่ะสร้างเพจสร้างหน้าร้านนั่นเองสองค่ะทำโฆษณายังไงให้ไปถึงกลุ่มเป้าหมายวิชาที่สามค่ะแต่งรูปยังไงให้เพิ่มมูลค่าของสินค้าและก็บริการของคุณ
ค่ะ
ต่อมาก็คือ Instagram เราก็จะสอนเปิดหน้าร้าน ไอ จี ด้วยและก็อีกหนึ่งวิชาค่ะ TikTok ค่ะ และที่สำคัญเราสอนค่ะในเรื่องเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ว่าขายยังไงให้ปังย้ำนะคะหนึ่งช่องทางเท่านั้น ไลน์ แอท เอ เอส เก้าสิบแปด หรือโทรมานะคะ ศูนย์หกสาม สามหกสอง สามหกสามหก ค่ะแล้วเรามาเจอกันในคลาสเรียนค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะ โอ้โห มีสิ่งดีๆมาฝากเราเยอะแยะเลยนะคะต้องขอบคุณพี่แพตตี้ด้วยนะคะขอบคุณ
ครับผม จริงครับขอบคุณมากครับคุณ
ยินดีค่
มาก
แพตตี้ครับ
ะ
นี่เราก็ต้องมีสิ่งดีๆมอบให้เหมือนกัน
แน่นอนฮะ
ติดโบเลยนะคะ ให้กับผู้หญิงเก่งคนนี้พี่แพตตี้ค่ะ
เย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ รับเลย้ค่ะพี่
ยินดีด้วยนะครับผม
นี่
เอาล่ะเดินทางมาถึงช่วงต่อไปนะฮะรอติดตามกันเลยเพราะว่าพี่ป๋องสุพรรณ
ค่ะ
รออยู่แล้วนะครับกับช่วงติดโบโชว์มูครับ
ช่วงติดโบโชมูวันนี้ เป็นพระสำคัญเป็นเกจิอาจารย์ดังองค์หนึ่งที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเป็นพระอาจารย์ที่ลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับและเป็นพระสำคัญที่ของพลตำรวจโทแสวงหงนครซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองสมัยนั้นภาคสองถ้าคุมอีสานสิบเก้าจังหวัดนะครับสร้างไว้เมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบเก้านี่นะครับเป็นพระหลวงปู่ผางเนื้อทองคำนะครับหล่อฉลุ เนื้อทองคำนี้สร้างจำนวนจองเท่านั้นนะครับมีจำนวนน้อยมากส่วนเนื้อเงินจะสร้างไว้แค่สองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนื้อนวะจะสร้างไว้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นส่วนพุทธาภิเษกปีหนึ่งเก้าเป็นพระสำคัญมีเกจิอาจารย์ดังเก้ารูปนะครับที่มาร่วมอธิษฐานจิต จะมีพระดังที่เท่าที่จำได้นะครับ จะมีหลวงปู่ฟั่นนะครับหลวงปู่เทศ และก็หลวงปู่ชอบซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดังวัตถุมงคลปัจจุบันนี้มีราคามีมูลค่ามากสำหรับองค์นี้ในมือนี้นะครับท่านใดมีอยู่ ราคาประมาณ ห้าแสน นะครับเราจึงนำมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชม พระปีหนึ่งเก้าทำไมมีราคามากเพราะสร้างจำนวนจำกัดสร้างเท่าราคาจองเท่านั้นนะครับวันนี้เป็นพระสำคัญหลวงปู่ผางเกจิอาจารย์ดังแห่งอีสานนะครับ
ช่วงหน้าขอพาคุณผู้ชมบุกดินแดนทะเลทรายเพื่อชมสัตว์เลี้ยงน่ารักในแบบฉบับสุลต่านดูไบ
นี่ อยู่ข้างดิฉัน
ข้างๆเลยพี่เชียร์
สิงโต
เราชมพร้อมกันช่วงหน้าครับ